ครับโรงพักเมืองอ่างทองครับ
สวัสดีค่ะ แจ้งเหตุค่ะ
ครับผมมีเหตุอะไรครับผม
เหตุกระชากกระเป๋าค่ะ
กระเป๋า
ค่ะ
ตรงไหนครับ
อยู่ตรงหน้าสี่แยกปากหวาน
ครับผมมีเหตุอะไรครับผม
เหตุกระชากกระเป๋าค่ะ
กระชากกระเป๋า อยู่ตรงไหนครับ
ค่ะ อยู่ตรงหน้าสี่แยกปากหวานค่ะ
กระชากกระเป๋าแยกปากหวาน
ใช่ค่ะ
น้องครับขอเบอร์ติดต่อกลับด้วยนะครับ
092ค่ะ
092ครับ
786ค่ะ
เดี๋ยวนะฮะ
786ค่ะ
09 786ครับ
9325ค่ะ
9325 0927869325น้องครับกระเป๋าน้องเป็นยังไงเขา
ค่ะ
คนร้ายแต่งกายยังไงครับน้อง ขับรถอะไรครับ
เขาใส่เสื้อสีดำค่ะ
เสื้อสีดำ
แต่หมวกกันสีขาว แล้วก็ใส่ กางเกงยีนค่ะรองเท้าผ้าใบ
เสื้อดำ
ค่ะ
กางเกง
กางเกงยีนค่ะ
เดี๋ยวนะครับกางเกงยีนนะครับเสื้อสีดำกางเกงยีนเสื้อเป็นเสื้อแบบไหนครับน้องครับ
ค่ะ เสื้อแขนยาวค่ะ
เสื้อแขนยาว เสื้อแขนยาวกางเกงยีน
ค่ะ
เสื้อ สีดำ
ใช่ค่ะ
แขนยาวกางเกงยีน
ค่ะ
ใช้รถอะไรครับน้องครับ
เขาเดินตามหลังมาค่ะ
เป็นรถอะไรครับผม คนร้าย
ใช่ค่ะ เขาเดินตามหลังมาแล้วเขาก็ได้กระเป๋าไปแล้วเขาก็วิ่งไปทางเซเว่นค่ะ